สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ทุกคนนะคะ ในรายวิชานาฏศิลป์ในคลิปที่แล้ว เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับคำว่านาฏยศัพท์ และเราก็ได้ทดลองปฏิบัตินาฏยศัพท์กันไปแล้วทั้งหมด 2 ส่วน นั่นก็คือส่วนที่ 1 การใช้ศีรษะและลำตัว และส่วนที่ 2 การใช้แขนและมือไปแล้ว แต่เรายังเหลืออีกหนึ่งส่วนค่ะ นั่นคือส่วนที่ 3 คือส่วนขาที่เราจะมาเรียนรู้กันในคลิปนี้นะคะ แต่ก่อนที่เราจะมาเรียนกันต่อ เรามาทำท่านาฏยศัพท์ที่เราเรียนมาแล้วพร้อมๆกันนะคะ ระหว่างที่นักเรียนกำลังเตรียมตัว เตรียมความพร้อมในการทำท่า คุณครูขอแนะนำให้นักเรียนได้รู้จักกับคุณครูป่านค่ะ คุณครูป่านเป็นคุณครูฝึกสอนจากวิทยาลัยนาฏศิลป์จันทบุรีค่ะ จะมาทำท่าทบทวนให้กับนักเรียนและให้นักเรียนทำท่าตามคุณครูป่านได้เลยนะคะ ส่วนที่ 1 เอียงซ้าย เอียงขวา ส่วนที่ 2 จีบคว่ำ จีบหงาย จีบปรกหน้า จีบปรกข้าง จีบส่งหลัง และจีบล่อแก้ว ต่อไปเป็นการตั้งวงนะคะ ตั้งวงบน ตั้งวงกลาง ตั้งวงล่าง ตั้งวงหน้า และตั้งวงบัวบาน จากคลิปที่แล้ว นักเรียนจะสังเกตได้ว่า คุณครูเรียกชื่อการปฏิบัติท่าที่แตกต่างกันออกไปในท่าเดียว โดยมีคำว่า ตัวพระและตัวนาง คุณครูจะอธิบายให้นักเรียนเข้าใจนะคะ ว่าทำไมต้องมีคำว่าตัวพระ และตัวนาง จริงๆแล้วก่อนที่เราจะเริ่มฝึกหัดนาฏศิลป์ไทย เราจะต้องมีประเภทตัวแสดงที่เหมาะสมกับเราก่อนค่ะ โดยเราจะแบ่งตามประเภทตัวแสดงของโขนได้เป็น4ประเภท นั่นก็คือ ตัวพระ ตัวพระจะเป็นชายหรือหญิงที่มีส่วนสูงมาก แขนขายาว ใบหน้ารูปไข่ค่ะ ตัวนาง ตัวนางจะเป็นผู้หญิงที่มีส่วนสูงน้อย ใบหน้ากลม แขนขาไม่ยาวมากค่ะ ตัวยักษ์ ตัวยักษ์จะเป็นชายที่มีลักษณะตัวสูงใหญ่ ตัวลิง ตัวลิงจะเป็นชายที่มีลักษณะตัวเล็ก บุคลิกดูซุกซนค่ะ แต่ในที่นี้สำหรับนักเรียน เราจะแบ่งประเภทให้นักเรียนเป็น2ประเภท นั่นก็คือ นักเรียนจะต้องเป็นตัวพระหรือตัวนางค่ะ นักเรียนลองสำรวจตัวเองนะคะ ว่านักเรียนเหมาะสมกับตัวละครใด เป็นตัวพระหรือตัวนางคะ คราวนี้เราก็จะมาเรียนนาฏยศัพท์ในส่วนที่3 นั่นก็คือส่วนขากันได้เลยนะคะ โดยในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่3 เราจะมาเรียนรู้นาฏยศัพท์ส่วนขากันทั้งหมด 5 ท่าค่ะ ท่าที่ 1 ประสมเท้า ประสมเท้าคือการยืนเท้าชิด และยื่นเท้าใดเท้าหนึ่งออกมาด้านหน้าเล็กน้อย เปิดปลายนิ้วเท้าที่ยื่นออกมา แต่ถ้าใครเป็นตัวพระต้องแยกปลายเท้าออกเล็กน้อยนะคะ ถ้าเรายื่นเท้าขวาออกมา เราจะเรียกว่าประสมเท้าขวาค่ะ แต่ถ้าเรายื่นเท้าซ้ายออกมา เราจะเรียกว่าประสมเท้าซ้ายค่ะ 2. ประเท้า ประเท้า คือการที่เราประสมเท้าไว้ แล้วเราจะยกปลายเท้าที่ผสมขึ้น ให้ใช้ส้นกดไว้นะคะ แล้วเราก็แตะเท้านั้นลงไปที่พื้นค่ะ 3. ยกเท้า ยกเท้า คือการยกเท้าขึ้นค่ะ โดยตัวนางนะคะ จะยกไปด้านหน้า งอขาเป็นมุมฉาก หักข้อเท้าขึ้น เชิดปลายนิ้วขึ้นค่ะ ส่วนตัวพระ จะยกเท้าไปด้านข้างค่ะ ทำเป็นมุมฉาก และเชิดปลายนิ้วขึ้นเช่นกัน 4. ก้าวเท้า ก้าวเท้า คือการที่เรายกเท้าไว้นะคะ แล้วก้าวเท้าไปด้านหน้า เปิดส้นเท้าที่อยู่ด้านหลังด้วยค่ะ ตัวพระจะต้องกางเข่าออกเล็กน้อยนะคะ หรือเราจะเรียกการกางเข่าแบบนี้ว่ากันเข่าค่ะ 5. กระดกเท้า กระดกเท้า ก็คือการที่เราจบไว้ด้วยท่าก้าวเท้า แล้วเรายกเท้าที่อยู่ด้านหลัง พับไปด้านหลังค่ะ ดันไปให้สุด และย่อตัวลงเล็กน้อยค่ะ เช่นเดิมนะคะ ตัวพระจะต้องกางเข่าออก หรือกันเข่าด้วยค่ะ เรามาทบทวนนาฏยศัพท์การใช้เท้ากันนะคะ ให้นักเรียนทดลองทำท่า ทั้งตัวพระและตัวนางได้เลยนะคะ จะได้จำได้ทั้งสองอย่างค่ะ ประสมเท้า ประเท้า ยกเท้า ก้าวเท้า กระดกเท้า สรุปนาฏยศัพท์ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นะคะ ก็จะแบ่งออกเป็นทั้งหมด 3 ส่วน นักเรียนจำได้ใช่ไหมคะ ส่วนที่ 1 ส่วนศีรษะและลำตัว คือการเอียงและการลักคอค่ะ ส่วนที่ 2 ส่วนมือและแขน ก็คือการจีบและการตั้งวงค่ะ ส่วนที่ 3 ส่วนขา คือ ประสมเท้า ประเท้า ยกเท้า ก้าวเท้า และกระดกเท้าค่ะ ถ้านักเรียนฝึกทำบ่อยๆ จะทำให้นักเรียนจดจำได้และปฏิบัติได้นะคะ นอกจากนั้นยังช่วยฝึกกล้ามเนื้อของนักเรียน และเป็นการฝึกสมาธิได้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ